พี่โทรหาหนูเนิ่นๆเนาะเพราะบางทีคือแบบ
ครับวันนั้นเหตุการณ์มันเป็นยังไงบ้างครับที่ว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องหมอครับเราไปที่นั่นไปทำอะไรครับ
คือพาน้องไปพ่นยาค่ะ
อ๋อน้องเป็นอะไรครับ
น้องเวลาน้องไม่สบายหรืออะไรเงี้ยค่ะ น้องจะหายใจไม่ค่อยออกจะหอบ ค่ะหรือมีน้ำมูกอะไรเงี้ยก็คือจะต้องไปพ่นยาค่ะ
อ๋อ ครับ
วันนั้นก็คือพาน้องไปพ่นยา
อืม อืม
ก็ไปเจอคุณหมอก็ซักประวัติอะไรเรียบร้อยก็ไปนั่งรอในห้องพ่นยาค่ะคุณหมอให้เข้าไปนั่งรออย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม ครับ
ก็นั่งรอหนูก็อุ้มลูกนั่งตัก คุณหมอเขาก็เตรียมยาที่จะพ่นนะคะใส่เตรียมไปแล้วก็หนูก็ฟังคุณหมออธิบายเรื่องช่วงนี้ฝนตกนะอะไรนะดูแลลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ อืม อืมครับ
ในขณะนั้นน้องก็นั่งอยู่บนตักน้องก็เล่นของเล่นอยู่ชิ้นหนึ่ง
ครับ
ค่ะ น้องก็เล่นเล่นแล้วเหมือนของเล่นมันโดนปากน้อง น้องก็เลยพูดออกมาว่าอุ้ยโดนปากเลย พูดได้ใช่ไหม
อืม ครับได้เลย
โดนปากเลยไอสัตว์อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แล้วคือคุณหมอเขาก็มาตบ ปากน้อง
อ๋อก็คือน้องพูดว่าโดนปากเลยไอ้สัตว์
ค่ะ ไอสัตว์ค่ะ คือน้องเล่นของเล่นอยู่
อ๋อ ไม่เกี่ยวกับหมอเอาของอะไรเข้ามาอ๋อ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวค่ะ คือน้องเล่นของเล่นอยู่แล้วโดนปากตัวเอง
คือเขา พูดตัวเองอะไรเงี้ยเขาไม่ได้ว่าหมอใช่ไหม
ว่าตัวเองว่าของเล่นอะไรเงี้ยใช่ค่ะ
อ๋อครับ
แล้วคือคุณหมอเขาก็เดินมาตบตบแล้วก็น้องก็ร้อง น้ำตาไหลอย่างเงี้ยค่ะพี่หลับ
ตบแรงไหม
ก็แรง
เรา เห็นด้วยใช่ไหม
เห็นค่ะ เพราะว่าน้องอยู่บนตักตบแรงค่ะ
อ๋อ ครับ
แล้วน้องก็นิ่งน้ำตาไหลแล้วก็ร้องร้องแบบไม่มีเสียง
อืม อ๋อ
พอออกเสียงปุ๊บหนูก็หันไปถามหมอว่าหมอตบลูกหนูทำไมอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่า
อ๋อ
ลูกหมอหมอก็ทำแบบนี้ ค่ะ แล้วเขาก็ส่งที่พ่นยาให้แล้วเขาก็เดินออกไป
อ๋อ
ต้องนำเรียนอย่างนี้ครับท่านนายกอบจนะครับท่านจิรวัฒน์สะสมทรัพย์เนี่ยท่านเป็นห่วง นะครับเป็นห่วงภาพลักษณ์ของจังหวัด Nakornphatom ท่านก็เลยโทรมาหาผมกับนายกบอกว่า ให้ไปช่วยดูให้หน่อยนะครับรีบเคลียร์ปัญหาให้จบเพราะว่า เรายิ่งปล่อยไปเนี่ยภาพข่าวอะไรต่ออะไรมันออกมาเยอะแยะนะครับจะทำให้ เสียหายแล้วก็จะเพราะว่าเป็นตำบลเรานะครับเขาไม่ได้มองถึงว่า หมู่บ้านแล้วเขามองถึงตำบลเพราะวันนี้มันมองไปภาพของตำบลแล้วว่า มีการ ทำเรื่องทารุณเรื่องรุนแรงอะไรเงี้ย คือถ้ามันไม่เป็นข่าวมันก็ไม่มีอะไรหรอกครับพอเป็นข่าวทุกคนมันก็เป้านิ่งมันก็จะมาที่เราเนี่ย ก็อย่างทุกท่านนะอย่างการบริหารงานอะไรต่ออะไรมันมาหมดแหละเพราะวันนี้ข่าวทุกสำนักอะเขาก็ลงมาที่ตำบลทุ่งนก ที่เขาบอกหมอตู่ตบเด็กอะใช่ไหมใช่หมู่มี5หมู่ใช่ไหมผู้ใหญ่หมู่มีอะไรเพิ่มหมู่13ด้วยป่ะ13อยู่กับใคร 13ด้วยใช่ไหมเนี่ย13 6 หมู่ 2 4 6 6 หมู่บ้านเนี่ยซึ่งขึ้นอยู่กับหมอตู่เนี่ยหมอตู่ก็คือหมอหนองกลางเนี่ยนะครับประเด็นวันนี้ในฐานะที่ผมกำนันนายกเนี่ยก็ต้องดูแลและพวกท่านเนี่ยก็คือคนในตำบลทุ่งนกวันนี้มันดังมากข่าวกระแสที่มันออกไปรุนแรงหลายๆเรื่องนะครับเขาบอกว่าทำไมเขาทำกับลูกกับหลานผมแรงผมไม่ยอม พ่อแม่เขาไม่ยอมอะไรก็พูดกันต่างๆนานานะครับแต่วันนี้ ในฐานะที่เราเป็นผู้นำนะครับที่ผมบอกนะว่ามันเป็นเสียภาพลักษณ์ของตำบลนะครับก็อยากจะถามนะครับผู้ที่อยู่ในส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยคือท่านสัมผัสโดยตรงอ่ะลูกบ้านท่านสัมผัสคือผมก็เป็นกำนันอยู่มันก็จะเป็นตำบลใหญ่แต่ หมู่ 3 หมู่ 4 หมู่ 5 หมู่ 19เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับก็อยากจะขอความคิดเห็นทุกท่านว่าวันนี้ข่าวที่มันออกมาขนาดนี้เราจะลบข่าวอย่างนี้ได้ยังไงเพื่อให้ดูตำบลเราไม่มีบุคลากรที่โหดร้ายอย่างที่เป็นอยู่
ผมได้เจอกับด้วยตัวเองแล้วก็ชาวบ้านหมู่สี่ หลายคนครับไม่ใช่ว่าคนเดียว
มีพยาน
เมียผมไปหาหมอไปล้างแผล เขาบอกป้าเดี๋ยวก็ตัดขาเดี๋ยวก็ตายแล้วไม่เกิน5 ปีก็ตายแล้วพูดออกมาได้ยังไงครับ คนป่วยไปหาหมอ บอกไม่ต้องกลัวเป็นได้เดี๋ยวก็หายได้ คุณเป็นหมอคุณมีจรรยาแพทย์หรือเปล่าจะมีสภาวะ เป็นหมอหรือเปล่า แล้วชาวบ้านไม่ใช่เจอกับเมียผมนะชาวบ้านหลายคนครับ ไปถามได้ ลูกหลาน ของเขา มาหาหมอผู้ใหญ่กับอบต.เมื่อไหร่จะตายสักที
จะมีกับชาวบ้านชาวบ้านจะ พูดมาเยอะค่ะ ตั้งแต่เรื่องโควิด-19 อะไรเนี่ยค่ะ หมอเขาจะพูดกับชาวบ้านไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่อะค่ะ
ทางหมู่บ้านผมเนี่ยอยู่ไกล
เยี่ยม
ก็คือต้องมาที่อนามัยหนองกลางนี่ตลอดครับ
หลานเขาเองเลยหลานเขาเองโดนเอง
แล้วทีนี้หมอตู่ก็คือ ไม่สนใจอย่างเงี้ยครับ ไม่ค่อยสนใจเคสของชาวบ้านอย่างเงี้ยครับ ถ้าไม่ใช่คนตลาดหนองกลางเนี่ยเขาจะไม่ค่อยสนใจ มันจะเป็นทำนองแบบนี้ครับที่
ได้เลยถ้าหนองกลางอ่ะเขาจะโอ่มาก
ครับ
เป็นของการ